โอเคครับ สวัสดีนะครับนะฮะวันนี้นะครับก็ต้องขอต้อนรับนะครับสู่สถานีโหราศาสตร์นานาชาติ Channel นะครับวันนี้อาจารย์อุ้ยไพ่ทาโร่ฟันเฟิร์มนะมีโอกาสนะครับได้รับเกียรติมาเป็นพิธีกรนะครับให้กับทางสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติบางขุนนนท์ของเรานะวันนี้อาจารย์อุ้ยนะครับก็มากับ
ค่ะ
อาจารย์เกสนะครับอาจารย์เกสสิทธิรักษ์นะเดี๋ยวให้อาจารย์เกสแนะนำตัวนิดนึงครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ ชื่อพี่หมอเกส Rune Reader นะคะ เป็นอาจารย์สอนเกี่ยวกับศาสตร์รูนค่ะ
ค่ะวันนี้เนาะเรามาในทางสมาคมแปลความหมายว่าวันนี้อาจารย์พี่เกตของเราน่าจะมีข่าวดีมาบอกให้กับ เอฟ ซี เราทราบใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ หลังจากที่รอกันมานานแล้ว
อ่า
ตอนนี้ทางสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติบางขุนนนท์นะคะ ตอนนี้เรามีเปิดสอนคอร์สอักษรรูนแล้วนะคะ
อืม
ซึ่งจะแตกต่างจากที่อื่นตรงที่
อืมอืมอืม
ปกติเนี่ยทางคอร์สอักษรรูนโดยทั่วไปเขาจะสอนในระบบ
ครับ
Elder Futhark แต่พี่หมอเกสจะมาสอนในระบบแองโกลแซกซอนค่ะ
อืม
ซึ่งจะแตกต่างจากทั่วไป
อืม โอ้เอ๊ะแล้วคนที่จะเรียนเนี่ยจำเป็นต้องมีพื้นฐานอะไรไหมอาจารย์หรือว่ามาแล้วก็เรียนได้เลยครับ
สามารถที่จะมาเรียนแล้วก็เรียนได้เลยค่ะ
อืม
ไม่จำเป็นต้องมีพื้นฐานใดๆ ใช่
อ๋อวันนี้แสดงว่ามาปั๊บเห็นบนโต๊ะเรามีไพ่ด้วย
มีไพ่ด้วย
อ่าแต่ไพ่นี้เป็นของอาจารย์พี่หมอเกตอ่าเป็นไพ่อะไรยังไงอาจารย์พูดนิดนึงครับ
ค่ะ ตัวนี้ก็คือจะเป็นไพ่รูนในระบบแองโกลแซกซอน สามสิบสาม ตัวนะคะที่เราจะนำมาใช้สอนกันในคลาสนะคะ
อืม ครับ ครับผม
ค่ะ เราจะเห็นว่า
ก็คือถ้าถ้าเรียนนี้ก็คือจะได้ใช้ชุดนี้เรียน
ใช่ค่ะ
อ่าโอเคเห็น
อันนี้ก็คือเพิ่งผลิตเสร็จออกมาสดๆร้อนๆเลยเช่นกันเนาะ
อืมครับผมอ่าสังเกตว่ามันจะมีสองขอบใช่ไหม
มีสองขอบใช่ค่ะเป็น
อ่า
อันนี้เห็นชัดไหมเอ่ย
อ่าชัดอยู่นะ
ของทางพี่หมอเกสจะเป็นขอบทองนะคะ ส่วนของอาจารย์อุ้ยจะเป็นขอบเงินนะคะ
แน่แสดงว่าในคอร์สนี้อาจารย์เรียนเราได้อะไรบ้างไหนบอกสิหนึ่งเลย
เรียนแล้วได้ หนึ่งก็คือได้เรียนรู้จักเกี่ยวกับเรื่องความหมายของอักษรรูนแต่ละตัว
ครับผม
สอง การสอนของพี่หมอเกสนี่ก็คือนอกจากจะได้ความรู้ความหมายของอักษรรูนแต่ละตัวในแต่ละด้านเกี่ยวกับเรื่องของการเงินการงานความรักหรือว่าสิ่งที่ควรระวังอะไรก็แล้วแต่เนี่ยค่ะ
อืม ครับ อืม ครับ อืม
เราก็จะมีการสอดแทรกปกรณัม Norse Mythology เข้าไปด้วย
โอ
ก็คือคุณก็จะได้รับความรู้เกี่ยวกับศาสตร์อักษรนอร์สโบราณเกี่ยวกับพวกไวกิ้งเกี่ยวกับพวกโอดินต่างๆค่ะ
้ อ๋อ ครับ อืมคราวนี้พอได้แล้วบอกเวลาได้ไหมอาจารย์สอนวันไหนเวลาไหนครับเริ่ม
เริ่มใช่ไหมคะ ก็คือจะเป็นรุ่นแรกที่สมาคมโหราศาสตร์นานาชาติบางขุนน้นท์นะคะ
ครับ โอ
วันที่วันเสาร์ที่สองและวันอาทิตย์ที่สามธันวาคมนี้ค่ะ
อ่า
ที่จะถึงนี้
โอ้เสาร์ที่สองแล้วก็
เสาร์ที่สองแล้วก็อาทิตย์ที่สาม
เสาร์อาทิตย์อ่าธันวาคมเวลากี่โมง
ใช่ค่ะ หนึ่งคอร์สเรียนแค่สองวัน
อ๋อเรียนแค่สองวัน
ใช่ค่ะ
อ๋อ
เรียนสิบโมงเช้าถึงสี่โมงเย็นค่ะ แล้วก็มีเวลาพักช่วงเที่ยงค่ะ
สิบ อื มโอเคก็คือเรียนยาวไปเลย
เรียนยาวเลย
อ่าสิบโมงเช้าเนาะถึงสี่โมงเย็น
ถึงสี่โมงเย็นใช่ค่ะ
อ่าก็คือใช้เวลาเรียนแค่สองวันคราวนี้ราคาครับอาจารย์
ราคานะคะก็คือราคาค่าคอร์สตอนนี้จะอยู่ที่สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า
อืม
บาท ซึ่งราคานี้นะคะเป็นราคาที่รวมไพ่รูนสำหรับนี้ไปแล้วด้วยค่ะ
อ่า โอ้แสดงว่าเรียนเนี่ยได้ทั้งความรู้แล้วก็ได้ไพ่ไปใช้งานเลย
ใช่ค่ะมาถึงก็คือคุณมาแค่มาแต่ตัวแล้วก็เตรียมตัวเตรียมใจมาให้พร้อมแค่นั้นเองก็สามารถที่จะลงเรีย้นได้เลย
อืม อืม อืมอืมอืม โอ อ่าเอาละอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกวิชาหนึ่งนะครับที่น่าสนใจคราวนี้ถ้าคนที่ยังไม่ได้เรียนแต่อยากได้ไพ่ล่ะครับ
ถ้ายังไม่ได้เรียนแต่อยากได้ไพ่สามารถที่จะต่อติดต่อที่ทาง
อ่า ติดต่อ เพจอ่า
สมาคมก็ได้นะคะที่สาขาบางขุนนนท์หรือว่าติดต่อที่เพจ
ครับ
Get Rune Reader ก็ได้ค่ะ
อ่า
ก็เดี๋ยวรอให้ราหูย้ายนิดนึงแล้ววันที่สิบเจ็ด
ละ อ๋อ
ธันวาคมนี้เอ้ยไม่ใช่ธันวาสิตุลาคมนี้ก็จะเปิดให้จอง
ครับ ตุลาอืม
pre-order อย่างเป็นทางการแล้วค่ะ
โอ้เอาแหละแต่ว่าถ้าเกิดใครสนใจจะเรียนนะอาจารย์อุ้ยแนะนำว่าควรลงตั้งแต่ตอนนี้เพราะเดี๋ยวคอร์สจะเต็มไม่แน่เดี๋ยวคุณมาทีหลังคุณได้นั่งข้างหลังด้วยนะราคาบอกเลยถูกมากนะ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะวันนี้เรียนแค่สองวันนะครับก็คือวันเสาร์ที่สองวันอาทิตย์ที่สามนะเรียนตั้งแต่สิบโมงเช้าถึงสี่โมงเย็นมีเวลาให้พักด้วยนะครับบอกเลยนะวิชานี้คุณเรียนเสร็จคุณได้ไพ่ไปประกอบอาชีพเลยใช่ไหมครับอาจารย์เกตนะโอเคถ้าเกิดใครนะฮะสนใจแนะนำเลยนะครับติดต่อมาที่เพจนะครับสมาคมโหราศาสตร์นานาชาตินะครับวงเล็บด้วยนะวรรคนะครับบางขุนนนท์นี่ติดต่อมาที่เพจเราได้หรือนะครับจะเป็นเบอร์โทรนะครับศูนย์
ใช่ค่ะ
สอง ศูนย์ สี่ สี่ เก้า หนึ่ง สอง สองนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับศูนย์ สอง ศูนย์ สี่ สี่ เก้า หนึ่ง สอง สองนะครับสำหรับใครที่อยากเรียนอักษรรูนอาจารย์อุ้ยนะอาจารย์เกตเป็นคนหนึ่งที่สนใจในตัวอักษรรูนมานานมากเพราะว่าอะไรเพราะมันเป็นวิชาที่หนึ่งมีตัวอักษร
ใช่
และเป็นวิชาที่มีความหมายนะแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรเป็นวิชาที่มีประวัติยาวนานด้วย
ใช่ก็คืออักษรรูนก็คือจะเป็นเทพโอดินนะคะที่เป็นเป็นเทพที่ประดิษฐ์คิดค้นอักษรรูนขึ้นมาซึ่งตามไพ่แองโกลแซกซอนรูนชุดนี้เนี่ยที่เกตทำขึ้นมาก็คือจะ
อืม อ่า ครับ อืม ครับ อืม
ผสมในแนวคิดของ Oracle ไปด้วย
อื
ซึ่งเอาจริงๆถึงคุณจะไม่รู้อักษรรูนแต่คุณดูหน้าไพ่ความหมายหน้าไพ่คุณก็สามารถที่จะใช้ไพ่ชุดนี้ได้เช่นกันค่ะ
ม อืมอืมอืม อ่า เอาละนะบอกเลยนะครับสำหรับใครที่ได้ชมคลิปนี้หรือว่ากำลังดูอยู่แล้วมีความเอ้ยจะเลือกเรียนอะไรดีเอาจริงนะอาจารย์อุ้ยจะบอกว่านอกจากไพ่ที่เราเห็นทั่วไปมันเป็นส่วนหนึ่งแต่รูนเนี่ยมีตัวอักษรยืนยันมีสตอรี่ที่มาแล้วมีตำนานที่ตัวคุณเองอ่ะน่าสนใจนะครับนะอาจารย์เกตมีอะไรฝากอีกไหมก่อนที่เราจะจบคลิปวันนี้ครับอาจารย์
ก็ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่เป็นแฟนคลับของซีรีส์เรื่อง
อืม
Ragnarok นะคะคุณก็
ครับ
น่าจะชื่นชอบตัวละครโอดินเทพธอร์หรือไม่ก็โลกิอยู่แล้วแล้วถ้ายิ่งคุณได้มาเรียนในศาสตร์รูนเนี่ยคุณก็จะยิ่งเข้าใจแล้วก็หลงรักในศาสตร์รูนมากยิ่งขึ้นนะคะ
อืม ครับ อืม ครับ อืม อืม
แล้วก็นอกจากนี้เนี่ย
นะ ครับ
ท่านที่มาเรียนที่สมาคมโหราศาสตร์นานาชาติ
อืมอืม
คุณก็สามารถที่จะได้รับวุฒิบัตรรับรองการศึกษาได้ด้วยเช่นกันค่ะ
นี่ โอ้เนี่ยบอกเลยนะเรียนด้วยได้อาชีพด้วยได้วุฒิบัตรการันตีนะในราคา สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทหาไม่ได้ที่ไหนแล้วนะครับนะวันนี้นะครับอาจารย์อุ้ยนะทางสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติบางขุนนนท์นะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับอาจารย์เกตนะครับแล้วก็ขอเรียนเชิญทุกท่านด้วยนะครับนะเดี๋ยวสมาคมของเรามีข่าวอะไรนะครับก็เดี๋ยวจะมาจะประชาสัมพันธ์กันนะครับในเพจแล้วก็ใน channel YouTube เนาะฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้เนาะเราสองคนนะฮะเรียบอ่าขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้ลาไปแล้วครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ